สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาประยุกต์โปรแกรม Microsoft Word นะครับออกแบบปกเอกสารรายงานนะครับปกสื่อการสอนหรือว่าปกแฟ้มสะสมงานก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะประยุกต์เป็นปกอะไรนั่นเองนะครับในตัวอย่างนี้ขอยกตัวอย่างแฟ้มสะสมงานนะครับมีวิธีการทำแบบนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับอันดับแรกก็จะใส่รูปภาพโดยการแทรกรูปภาพนะครับเราจะใส่โลโก้เข้าไปก่อนนะครับ เลือกโลโก้นะครับจากนั้นเมื่อได้โลโก้แล้วเราก็ทำการปรับขนาดโลโก้นะครับให้เหมาะสมกับ หน้ากระดาษของเรานะครับ ทีนี้ในส่วนของ อาการใช้ข้อความหรือตัวอักษรนะครับผมจะใช้วิธีการแทรกรูปร่างแล้วก็เลือกกล่องข้อความนะครับ เพื่อให้ง่ายในการย้ายหรือว่าขยับตำแหน่งต่างๆนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะพิมพ์นะครับคำว่าแฟ้มสะสมงานลงไปนะครับ คลุมดำนะครับแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ขยายนะครับขยายฟอนต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกครั้งเวลาเรา สร้างกล่องข้อความเนี่ยมันจะมีสีแล้วก็มีเส้นกรอบมาด้วยเพราะฉะนั้นให้มาที่เติมสีรูปร่างให้เลือกไม่เติม เส้นกรอบรูปร่างก็ให้เลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับเพื่อให้อิสระในการจัดนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ทำการนะครับชี้มาที่เส้นขอบนี้นะครับจะเห็นว่า มีลูกศรดำๆเนี่ยบนหัว เมาส์ตัวนี้แปลว่าสามารถที่จะย้ายคัดลอกอะไรได้นะครับกดปุ่ม Ctrl ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับจะเกิดเครื่องหมายบวก เป็นการคัดลอกนะครับแล้วก็ดึงลงมาเลยนะครับ จากนั้นให้ เปลี่ยนเป็นเลขพศนะครับในที่นี้จะ ทำเป็นพศสองห้าหกศูนย์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการขยายนะครับตัวเลขให้ใหญ่นะครับให้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสี ให้ดูดีนะครับ ทีนี้เมื่อเปลี่ยนสีเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาจัดการในส่วนของรูปภาพตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราจะซูมภาพออกมานิดนึงนะครับ จะใช้เครื่องมือแทรกนะครับรูปร่างแล้วก็มาเลือกลูกศรแบบบล็อกนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับจะใช้รูปนี้ คลิกลงไป เมื่อเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับก็จะทำการวาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ ทีนี้เมื่อสร้างรูปร่างตรงนี้เสร็จนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ ทีนี้เราก็ไปนำรูปภาพเข้ามานะครับ ไปที่เมนูแทรกรูปภาพนะครับ ในที่นี้ก็จะใช้รูปนี้นะครับ คลิกขวาที่รูปตัดข้อความข้างหน้าข้อความนะครับ เพื่อให้ภาพมันอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาปรับภาพนะครับปรับภาพเพื่อให้ใกล้เคียงนะครับ ให้ใกล้เคียงกับรูปร่างนี้ที่สุดเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อปรับขนาดภาพใกล้เคียงแล้วให้คลิกขวาแล้วก็ตัดนะครับ เวลาเราตัดภาพนี้มันจะไปอยู่ในคลิปบอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำภาพมาใส่ในรูปร่างนี้ให้คลิกที่รูปร่างนี้แล้วก็คลิกขวาขึ้นมา ไปที่จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วไปที่เติมนะครับ เติมรูปภาพหรือพื้นผิวคลิกลงไป แล้วก็คลิกลงไปที่คำว่าคลิปบอร์ดนะครับ ภาพที่นะครับเราตัดเมื่อสักครู่นี้จะเข้ามาอยู่ในรูปร่างแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำรูปร่างประกอบภาพนี้นะครับ มาที่มุมมองแล้วก็หนึ่งหน้านะครับ เพื่อให้มองเห็นหน้าทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นไปที่เมนูแทรกรูปร่าง จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่ารูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ เครื่องมือนี้จะทำให้เราสร้างรูปร่างอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าอยากให้เส้นรักษาระดับการความตรงของเส้นให้กดชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ถึงตำแหน่งนี้เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอียงมาตามรูปร่างนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับจะเอียงมาถึงข้างล่างเลยนะครับมาถึงประมาณนี้ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มามุมนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มาถึงมุมนี้อีก คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับ จุดเริ่มต้น คลิกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้รูปร่างลักษณะนี้ขึ้นมา ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นเราจะให้รูปนี้ไปอยู่ข้างหลังนะครับ โดยการคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนะครับก็จะไปเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเติมสีฟ้าลงไปนะครับจะเติมสีฟ้าลงไป เมื่อได้รูปนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำงานง่ายขึ้นละ ไปที่เมนูแทรกรูปร่างอีกครั้งหนึ่งใช้เครื่องมือเดิมนะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ผมจะสร้างรูปร่างตรงนี้ขึ้นมาคลิกนะครับ คลิก แล้วก็ คลิก คลิก คลิกอ่าเราก็ได้รูปร่างตัวนี้ขึ้นมานะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นผมก็จะไปที่เมนูแทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็จะไปเลือกภาพมาเพิ่มเติมนะครับเอารูปแป้นพิมพ์นะครับตรงนี้ คลิกขวา ตัดข้อความข้างหน้าข้อความนะครับจะนำรูปภาพนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็ย่อนะครับปรับขนาดรูปภาพ เท่ากับพื้นที่นะครับประมาณนี้นะครับที่เราจะใช้นะครับความสูงให้มันใกล้เคียงกัน อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการนะครับเราสามารถไปที่เครื่องมือครอบตัดนะครับแล้วก็ตัดออกได้นะครับอ่าสมมติเราจะตัดตรงนี้ทิ้งก็ครอบตัดอย่างนี้นะครับ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพก็จะไปอยู่ในคลิปบอร์ดนะครับ จากนั้นคลิกลงไปที่รูปร่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ คลิกขวาแล้วก็จัดรูปแบบรูปร่าง ไปที่เติมรูปภาพหรือพื้นผิวแล้วก็เติมคลิปบอร์ดนะครับเราก็จะได้ภาพนี้เข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้พอเติมรูปภาพนี้นะครับจุดประสงค์ก็คือที่ทำภาพนี้คือต้องการให้ภาพนี้ มันจางนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาที่ความโปร่งใสนะครับ ปรับความโปร่งใสลงไปแบบนี้นะครับอ่าให้มองเห็น จางๆแบบนี้นะครับไม่ให้เน้น ชัดเหมือนภาพแรกนะครับเราจะทำเป็นภาพ จางๆแบบนี้นะครับอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ มุมมองหนึ่งหน้านะครับอ่าเราก็จะเห็นภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับจะสร้างรูปร่าง ตรงนี้ขึ้นมาอีกก็ไปที่เมนูแทรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเพื่อให้ทำงานง่าย ความกว้างของหน้าเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับอ่าจะได้เห็นตรงนี้ ไปที่เมนูแทรกรูปร่างนะครับจากนั้นจะมาเลือกรูปร่างนี้นะครับเครื่องหมาย บั้งอ่าเครื่องหมายบั้งคลิกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็วาดเครื่องหมายบั้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ วาดขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราก็นะครับจะมีจุดสีเหลืองๆนะครับสามารถที่จะปรับ ให้ได้มุมหรือว่าองศานะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับความหนาของรูปก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเอาแค่ไหนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ลองปรับดู อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ มันหนามากนะครับเราก็ลองปรับดูนะครับ อ่ะประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นก็เติมสีลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเติมสีแล้ว เราก็จะใช้นะครับเครื่องมือแทรกรูปร่าง รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ เครื่องมือนี้จะใช้บ่อยนะครับอ่าเราก็ทำการคลิกเส้นนะครับอ่า ล้อช่องว่างตามนี้เลยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ คลิกลงไปตรงนี้ก็กลับมาตำแหน่งเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ ส่วนการเติมตัวนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการคลิกขวา จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ เติมลวดลายนะครับ เติมลวดลาย แล้วก็สีที่เติมนะครับ ก็จะใช้สีส้ม อ่าแล้วก็ มาเลือกลักษณะของตารางนะครับอ่า เลือกสีส้ม ตัวนี้ก็อาจจะเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับ ก็จะได้ตารางลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ อ่าประมาณนี้โอเคนะครับ เมื่อเราได้รูปร่างนี้แล้วนะครับอ่ามาที่มุมมองนะครับ อ่าทำเส้นข้างบนให้มันเสร็จก่อนก็ได้นะครับโอเคตรงนี้นะครับ แทรก รูปร่างนะครับ เส้นอิสระรูปร่างนะครับ จากนั้นเริ่มตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ลากมา ถึงตรงนี้คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ถึงตรงนี้ก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากตรงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกเลย ตอนสุดท้ายนะครับ เพราะเราต้องการทำเป็นเส้นเดียวนะครับอ่า อ่าทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ delete นะครับ ไปที่เมนูแทรกรูปร่างนะครับ ใช้เครื่องมือ รูปแบบอิสระรูปร่างอย่างนี้นะครับ เราจะทำเป็นเส้นเดียวนะครับ ก็คือ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง กดชิปแช่ไว้นะครับ ให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ ถึงตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ ลากมาตรงนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ เป็นการจบ จากนั้นมาที่เส้นกรอบความหนานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้เส้นนี้มันหนามากน้อยน้อยแค่ไหนนะครับ เลือกความหนา จากนั้นก็มาเลือกสีนะครับ ว่าเราจะใช้เส้นกรอบนี้สีอะไรนะครับ ใช้สีอะไร ถ้าเราไม่ต้องการเป็นเส้นตรงนะครับ เราก็มาที่เส้นกรอบรูปร่างเส้นประนะครับ เราเลือกเป็นเส้นประแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความเก๋ความเท่นั่นเองนะครับ ทีนี้ ไปที่มุมมองนะครับหนึ่งหน้านะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมขึ้นมาแล้วประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราก็จะสร้างรูปร่างขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับ ไปที่เมนู แทรกรูปร่างนะครับ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ สังเกตว่าเครื่องนี้จะเครื่องมือนี้จะใช้บ่อยที่สุดเลยช่วงนี้นะครับอ่าคลิกนะครับ คลิก คลิกนะครับ คลิก เสร็จแล้วก็กลับมาจุดเดิม คลิกนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีนะครับ แล้วก็เติมสีลงไป ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อหรือว่าข้อมูลของเราโดยการใช้เครื่องมือแทรกนะครับ รูปร่าง แล้วก็กรอบข้อความนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ประจำเลยนะครับ ก็คือกล่องข้อความ แล้วเราก็วาดกล่องข้อความขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็จะเพื่อความรวดเร็วนะครับ จะ copy ข้อมูลเลยนะครับ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V วางลงไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ จากนั้นก็ มาที่มุมมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆ จะได้ทำงานง่ายๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนฟอนต์นะครับมาที่หน้าแรก ในที่นี้จะใช้ฟอนต์ ซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วกันนะครับ ทีนี้สังเกตว่าระยะนะครับ ระยะบรรทัดห่างนะครับ ตรงนี้เราก็มาที่ตรงย่อหน้านะครับ จะมีตรงนี้คลิกขึ้นมาย่อหน้า แล้วก็หลังอย่างเงี้ยนะครับ ให้เป็นศูนย์ หลายบรรทัดนะครับ ขนาดตรงนี้ผมจะใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ ลดลงนะครับ เพื่อให้ระยะบรรทัดนะมันชิดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ทำการขยายนะครับ ขยายขนาดฟอนต์ขึ้นมา แล้วก็ชื่อของเรานะครับ ก็จะเน้น ให้เป็นตัวหนานะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนกรอบข้อความเราก็มาที่เมนูรูปแบบเส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีไม่เติมนะครับ และเราค่อยมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับในที่นี้ก็จะใช้ ฟอนต์ ตรงนี้เป็นสีขาวเพื่อให้อ่านง่ายนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่มุมมอง หนึ่งหน้าโอเคนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับจัดอีกนิดนึง ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับใส่ภาพประกอบโดยเป็นภาพของเราเองนะครับ เราก็ไปถ่ายภาพมานะครับไปถ่ายภาพส่วนตัวมาแล้วก็มาที่เมนูแทรก รูปภาพนะครับ แล้วก็ไป นำภาพของเราเข้ามานะครับอาอาจจะเป็นภาพเรียบร้อยสักหน่อยนะครับ จากนั้นคลิกขวาตัดข้อความ ข้างหน้าข้อความนะครับ แล้วก็ ย่อภาพนะครับ ทีนี้นะครับภาพที่เรานำมานั้น เวลาเราไปถ่ายอยู่ผนังนะครับ ก็จะมีพื้นหลังมาด้วยนะครับเราก็ใช้เทคนิคเดิมในการเอาออกก็คือมาที่เมนูเอาพื้นหลังออกนะครับคลิกที่เอาพื้นหลังออก จากนั้นนะครับเราก็ดูว่าตรงไหนที่มันเป็นสีม่วงนะครับมันจะถูกลบทิ้งแล้วก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เอาดินสอนะครับมาขีดนะเพื่อเก็บ สีจริงไว้นะครับไม่งั้นมันจะถูกลบทิ้งนะครับแล้วก็ขีดลงไป ตรงไหนที่เราไม่ต้องการเอาไว้แล้วก็ไปที่เครื่องหมายลบนะครับแล้วก็ไปขีดตรงนั้น นะครับเพื่อลบทิ้ง เสร็จแล้วคลิกเครื่องหมายถูกนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการย่อนะครับภาพ ให้เหมาะสมนะครับกับขนาด ของหน้าปกเรานะครับ อ่าประมาณนี้ น่าจะได้แล้วนะครับ มีโลโก้มีชื่อนะครับแล้วก็มีภาพประกอบ มีภาพที่ทำเป็นจางเหมือนกับลายน้ำติดลงไปข้างหลังนะครับมีภาพของคุณครู มีข้อมูลนะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะได้ปกสวยๆนะครับประกอบเอกสารรายงานหรือแฟ้มสะสมงานของเราแล้วนะครับ ไปลองฝึกกันดูเลยนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับในการทำ Microsoft Word นะครับหรือว่าการสร้างปกนะครับท่านก็จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานั่นเอง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ